Hello my friend, how are you? สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปูก็ไปพัทยานะคะ ก็เลยแวะไปที่ตลาดลานโพธิ์นะคะ ตลาดนี้เขาก็จะขายอาหารซีฟู้ดกันนะคะทุกคน ก็จะมีหลากหลายราคา ซึ่งก็มีป้ายติดไว้เลย นี่ค่ะ เพราะว่าปูชอบหอยแครงตัวใหญ่ๆ ปูก็เลยจะแวะไปซื้อหอยแครงนะคะ แล้วก็ซื้อปูซื้อกุ้งหอยกั้งเกิ้งอะไรมาสารพัด แต่กั้งอะปูไม่เคยทานปูก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแรงนะคะ กั้งนี่ราคาพอๆกันกับ lobster เลยนะคะทุกคน ทุกคนเขาก็เวลาเขาไปเที่ยวพัทยาส่วนมากเขาก็จะแวะมาตลาดลานโพกันทั้งนั้นนะคะ ซึ่งตลาดลานโพเราสามารถซื้อแล้วก็เดินไปร้านเล็กๆได้ที่เขามีรับทำปิ้งย่างนึ่งเผา ต้มยำทำแกงอะไรก็ว่าไป เนี่ยค่ะ ปูชอบมากอาหารดองร้านนี้ เราไม่ได้ถ่ายชื่อร้านเขานะ แล้วก็แค่ถ่ายอาหารมา แล้วก็ซื้อมา นี่ปลาหมึกร้านนี้ทุกคน มันเค็มมากๆปลาหมึกร้านนี้ปูจะบอกให้ ซึ่งเราจะไม่บอกนะคะร้านไหน แต่ว่ามันดูสวยงามน่าทานมากใช่ไหม แต่ทุกคนเอามาล้างน้ำสองน้ำแล้วเอามาแช่ไว้เป็นชั่วโมง ก็ไม่หายเค็มค่ะ เค็มกว่าปลาร้าก็ปลาหมึกร้านนี้เลย ก็ให้ดูนะผ่านๆเอานะคะ หน้าแม่ค้า ร้านนี้อย่าไปซื้อ เนี่ยค่ะ เห็นนิดหน่อยนะ เห็นคนขายนิดหน่อยนะคะ ว่าปูก็ตัดออกไปมั่ง แล้วก็อัดคลิปไปก็ <laughs> แมวมือก็กระโดดหน้ากระโดดหลังนะคะ ปูปลาก็ราคาก็เท่าๆกัน ไม่แพงกันไปกว่ากันมากมาย ส่วนมากก็เป็นราคาเท่าๆกันหมดนะคะ ในตลาดนี้ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะขายอะไร เนี่ยค่ะ ก็อาจจะดูเวียนหัวหน่อยนึงค่ะ ที่ปูถ่ายมา ก็เราไปอัปเดตให้ดูกันนะคะ กุ้งก็สดมากทุกคน หอยเราก็ซื้อหอยนางรมนะคะ หลานปูชอบกินหอยนางรม ยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ หอยนางรมร้านนี้ค่ะ อร่อยนะคะทุกคน นี่ปลาเปิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ไปงวดนี้เราก็แวะซื้อกันหลายร้านเลยนะคะทุกคน lobster 4,200 ไอ้กั้งนี่โล 3,000 กว่า 5,000 กว่า ปูว่ามันแพงกว่า lobster อีกนะทุกคน แต่ถ้าคนชอบก็คงจะอร่อยแหละ แต่ว่าปูทานไม่เป็นปูก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ ไอ้กั้งอะไรเนี่ย ปูซื้อหอยแครงลูกใหญ่ๆมา แล้วก็กุ้งปูอะไรพวกนี้นะคะ
อันนี้ดีกว่า ปลาหมึกปลาจิโก ปลาจิโกมีไหม เอาเล็กตัวกัน ปลาเค็มมีปะปลาทูเค็ม
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้นะพี่สองได้
เท่าไหร่จ๊ะ